สวัสดีค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้เรามีอีกหนึ่งพระเอกนะคะ จากช่อง เจ็ด เอช ดี นั่นเองค่ะ กับคุณเข้ม หัสวีร์ค่ะ เดี๋ยวมาโชว์ความหล่อพร้อมกับในส่วนของการร้องเพลงเพราะๆให้กับชาวพิษณุโลกนะคะ ได้ฟังกันอย่างแน่นอนก่อนที่จะไปเจอเจอความหล่อของเขานะคะ วันนี้ค่ะทาง Uranus Clinic ของเรามีโชว์สุดอลังการนะคะ มาให้ทุกท่านได้ชมกันอย่างแน่นอน ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงตบมือต้อนรับนะคะโชว์ชุดพิเศษกับ Uranus Clinic โชว์ค่ะ ขอเสียงตบมือต้อนรับคุณเข้มหัสวีร์และขอบคุณสำหรับโชว์สุดอลังการจาก Uranus Clinic ค่ะ ขอเสียงตบมือต้อนรับนะคะ
ขอบคุณครับ
คุณเข้มหัสวีร์สุดหล่อของเราวันนี้ด้วยตบมือ
ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวขอให้คุณเข้มสวมใส่แมสกันนิดนึงนะคะ ขออนุญาตนะจ๊ะนี้แจกให้สามรางวัลเนาะอันนี้เป็น power bank
ครับ
ค่ะ แล้วก็ปากกานะคะ ซึ่งด้านหน้ากล่องก็จะมีลายเซ็นของคุณอยู่ด้วยด้านบนเลยนะคะสามรางวัลกติกาขอเป็นใครที่มี
ใช่ครับ
บัตร credit card ค่ะ Wisdom เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime หรือ Beyond ค่ะ เท่านั้นนะคะสำหรับบัตรเนาะเดี๋ยวลูกค้าพอโชว์เสร็จลูกค้าเก็บไว้ได้เลยนะคะ เราจะแจกเป็นกระเป๋าแล้วเนาะ
ขอบคุณครับ
<laughs> สมุดเหลืออีกสามเล่มนะคะ แล้วก็ร่มเหลืออีกสอง อ่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยวมีเดี๋ยวเราใส่อันนี้ให้เนาะใส่เป็นปลอกล่มให้นะคะ ไม่ต้องใช้เบอร์โทรศัพท์นะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนเป็นเบอร์โทรศัพท์เนาะ
ขอบคุณครับ
ต่อแถวแล้วก็โชว์ให้เจ้าหน้าที่ แค่เป็นกติกาในการเล่นเกมคอนซัลสามารถพาลูกค้ามาได้เลยนะคะ เรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวขอเก็บบัตรได้เลยนะ มารับรางวัลได้เลยนะคะ เชิญค่ะ นะสิทธิพิเศษ สวมใส่แมสก่อนไหมคะ
ครับ
ก่อนที่พี่จะขึ้นไป โอเค ก็แน่นอนว่าหลายคนอาจจะอยากรู้เคล็ดไม่ลับเรื่องของการดูแลตัวเองเนาะโอ้โหช่วงนี้ก็ทำงานเยอะ แล้วก็ได้รางวัลชีวิตไปเยอะแยะมากมายเนาะ
ครับผม ครับหนึ่งรางวัลเลยนะครับผมที่ภูมิใจมากๆก็คือ
นะคะ ค่ะ
Popular Vote นะครับผมที่มาจากแฟนๆทุกคนเลยนะครับ
อืม
ก็อยากจะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เอ็นดูแล้วก็เมตตาแล้วก็คอยให้กำลังใจและ support กันมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
เดี๋ยวเรากลับมาพูดถึงเรื่องของการดูแลตัวเองกันนิดนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าทำงานก็ค่อนข้างเยอะออกอีเวนต์อีกอะไรอีกนะคะ
ครับผม ครับ
เรียกว่าคิวงานของคุณตอนนี้แน่นมาก
ครับ
แน่นสุดๆเลยอย่าลืมแบ่งเวลามาให้
ครับ
Uranus Clinic ด้วยนะคะ
ต้องมาครับ ถ้าเกิดว่ามีช่วงเวลาว่างสักชั่วโมงสองชั่วโมง
อ่า ค่ะ
ก็จะเข้ามาบำรุงผิวบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ต้องใช้ร่างกาย
ค่ะ อืม
ก็จะแวะเข้ามา
อืมทำตัวไหนของ
ครับ
Uranus Clinic บ้างคะ
ที่ยังติดใจอยู่จำชื่อเครื่องไม่ได้
ไลโปใช่ Lipo Fat ไหม เพราะว่าทีมงานบอกมาใช่
ที่สลายไขมันที่สลายไขมันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตัวนั้นคือ
รู้สึกว่าเพลินดีฮะเพลินดีกลับไปก็รู้เรื่องเหมือนกัน
อืม
ปวดหน้าท้องเกร็งหน้าท้องนะครับผมเพราะเครื่องนี้เนี่ยเทียบเท่ากับการซิทอัพเนี่ยสามหมื่นครั้งเลยนะฮะ
อ่า ใช่แล้ว
ต่อสามสิบนาทีเอง
อืม แค่ครึ่งชั่วโมง
อืม ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่รวบตึงรวบรัดตัดตอนได้ดีมากๆสำหรับใครที่บอกว่าไม่ค่อยมีเวลา
ครับ ครับผม
เพราะบอกว่าเป็นนวัตกรรมที่นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาด้วย
ครับ อื ม
ปลอดภัยมั่นใจทุกๆตัวเครื่องของทาง
ครับ
Uranus Clinic ของเราเนี่ยก็ผ่านอย.ไทยมาแล้วนะคะแล้วก็ต่างประเทศด้วยเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ ว้าว ยิ่งยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่คนแข่งขันกันออกกำลังกายเยอะมากๆและก็เป็นยุคแห่งความขี้เกียจออกกำลังกายก็มีมากๆเหมือนกัน
ใช่ ใช่ ก็มีก็มีหลายคนก็อยากจะโชว์รูปร่างหุ่นเพราะว่า
ครับผม ครับ อยากโชว์แต่ขี้เกียจออก
ขี้เกียจออกก็แวะมานี่เลยง่ายๆอ่ะนอกเหนือจากตัวนี้แล้วเดี๋ยวพี่นุ้ยแนะนำอีกหนึ่งตัว
ครับผม เรามีทางลัดให้
ก็คือเป็นทรีทเมนต์ที่เรียกได้ว่าเพิ่งนำเข้ามาสดๆร้อนๆเหมือนกัน
ครับ อืม
กับตัว อาร์ ดี จริงๆเหมาะทุกเพศทุกวัยแหละเออแต่ว่าเน้นเรื่องของการสลายพวกเซลลูไลท์
ครับ อ่า
อ่าสำหรับแบบพวกผิวเปลือกส้มอะค่ะใช่
เปลือกส้มเราจะเจอตามหลังขาของเรา
อ่าใช่เวลาแบบว่าเราใส่สั้นอาจจะไม่มั่นใจมันจะเป็นผิวคลื่นๆ
ใช่ไหมฮะ ครับ ครับผม
อ่าตัวนี้ช่วยได้แล้วก็ช่วยลดการบวมน้ำ
อ่า
อย่างทานเค็ม
ครับ
อ่าหรือว่าทานอาหารรสจัดแน่นอนว่ามันจะไปแบบระบบเผาผลาญมันจะไม่ดี ถ้าเกิดเราทานเค็มเยอะๆหรือว่าโซเดียมเยอะๆอะไรแบบนี้
ครับ
ตัวนี้ช่วยได้นะอ่ะล่ะพูดถึงหุ่นไปแล้ว
ครับ ครับ
ดูแลเรื่องผิวหน้ายังไงบ้าง
อย่างที่แฟนคลับทุกคน
ค่ะ
รู้เนี่ย แล้วก็ทราบเข้มถ่ายละครหรือว่าทำงานเจอกับสปอตไลท์เจอกับแสงแดดเนี่ยค่อนข้างที่จะหนัก
อืม ตัวนี้มีแนะนำเลยสำหรับตัวหนึ่งที่เขาบอกว่าช่วยเรื่องของการฟื้นฟูผิว
อืม
นอนสบายชิลๆเลยนะเขาตัวนี้ก็เลยว่าตัวคูเซลเขาเคลมกันว่าเจ้าเครื่องตัวคูเซลตัวทรีทเมนต์ตัวนี้ตัวดังของทาง
ครับ
Uranus Clinic นะที่ดารานักแสดงหรือว่าเซเลบหลายๆท่านเนี่ยชื่นชอบเพราะว่าแบบ
ครับ
มันสบายผิวแล้วเนี่ยมันช่วยผลักวิตามินเนี่ยลงลึกสู่เซลล์ผิวชั้นลึกของเราได้ดีทำหนึ่งครั้งเทียบเท่ากับการทาครีมหนึ่งร้อยเท่า
หนึ่ง อื
คือมันจะดีขึ้นเลยแล้วคือถ้าเกิดเราหมั่นเข้ามาทำเนี่ยบอกเลยว่าผิวหน้าคือมันจะฟู
ม ครับ คือจะแข็งแรงได้แบบเห็น่ได้ชัดเลย
ใช ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็น
อืมเราก็จะหมดกังวลในเรื่องของปัญหาผิวแห้ง ผิวมีเดี๋ยวต้องไปเจอเป็นแดดเป็นกระเป็นอะไรก็คลายกังวลไป
อืม ถูกต้องนะคะก็ก่อนอื่นต้องบอกว่าบางท่านเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองมีปัญหาผิวหน้าแบบไหน
ครับ
เพราะบางทีเรามองกระจกปุ๊บอุ้ยหน้าเราโอเคอยู่แล้วแต่บางทีเนี่ย
ครับ
ปัญหาผิวลึกๆที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
ครับ
แนะนำเลยนะคะวันนี้เราเปิดบริการอยู่สำหรับในส่วนของการตรวจวิเคราะห์เชิงลึกด้วยเครื่องจานัสโปรที่นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาเจ้านี้แหละค่ะที่ตั้งอยู่ตรงนี้สี่เครื่อง
อืมครับ อ๋อ ครับผม ใช้เวลานานไหมครับที่ไปนั่งตรงนี้พี่
แป๊บเดียวหนึ่งนาทีกับการตรวจ
หนึ่ง รู้เลยว่าเรามีปัญหาเรื่องไหนเกี่ยวกับใบหน้าของเรา
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
บางคนผิว ผิวแห้งผิวมัน
ค่ะ
ผิวผสม
ค่ะ
มีครบเลย
มีครบมันจะบอกได้เพราะว่าบางคนเข้าใจว่าอุ้ยเราอาจจะเป็นคนผิวมันแต่ว่าพอมาตรวจแล้วอาจจะเป็นคนผิวผสมก็ได้หรือว่ามีกระมีฝ้าที่มันอยู่ชั้นใต้ผิวของเรามัน
ครับผม อืม รักษาได้แต่จะรักษายาก
อ่าใช่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นต้องเริ่มต้นในการดูแลตัวเอง
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่วัยเยาว์
ถูกต้อง
เลย
แล้วก็ตรวจตรงนี้ถึงจะได้รู้
ตรงนี้รู้เลยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเนาะหนึ่งนาทีเครื่องมันจะถ่ายภาพเป็นช็อตช็อตประมาณสี่ช็อตด้วยกัน
ครับ อ่า
มันจะเห็นทุกมุมของเราเลยแล้วก็เห็นถึงชั้นผิวลึกของเราด้วย
ครับ เชื้อโรคเชื้อโรคยังไม่ได้ทำงานเลยเสร็จซะแล้ว
ถูกต้องค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความมั่นใจให้กับลูกค้าด้วยที่อยากจะเข้ามาตรวจผิวหน้ากับทางเราวันนี้ตรวจฟรีเดี๋ยวให้คุณเข้มเชิญชวนนิดนึงแล้วกันเนาะ
ครับ ครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับผม คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะครับผม ยุคนี้เป็นยุคที่ทุกคนเนี่ยต้องดูแลตัวเองมากๆนะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่กล้าที่จะเดินเข้า
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นคุณผู้ชายนะครับ ไม่กล้าที่จะเดินเข้ามาในคลินิก เพราะกลัวคุณจะมองแบบนู้นแบบนี้ ผมบอกได้เลยว่าวันนี้
อืม
เรามีนะครับผมให้คุณได้ทดลองเลยว่าคุณจะได้รู้ข้อดีและข้อเสียในใบหน้าหรือว่ารูปร่างของตัวเองยังไงนะครับผมก็สามารถเข้ามาทดลองกันได้เลยครับผม
อืมนะคะเชิญชวนแบบนี้แล้วก็สามารถแวะกันเข้ามาได้นะคะรวมถึงถามนิดนึงละกันหลายคนบอกว่าอุ้ยตอนนี้หนูเลือกไม่ถูกเลยคือใบหน้าก็อยากจะดูแลหุ่นก็อยากจะดูแลแต่ว่าบางท่านอาจจะโฟกัสไปที่หุ่นอย่างเดียวหรือบางท่านอาจจะโฟกัสไปที่ใบหน้าอย่างเดียวอย่างคุณเข้มล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะเรื่องของการดูแลหุ่น
ครับ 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 ครับ
และก็ใบหน้า
ครับผม
ให้ความสำคัญอะไรมากกว่ากันดูแลอันไหนเท่าๆกันเลยเหรอคะ
เท่าๆกันเลยครับผมเข้ามาที่นี่นะผมก็จะดูแลพร้อมกันไปเลย
ค่ะ
ทำทั้งในเรื่องของตัวสลายไขมันแล้วก็จะนวดทรีทเมนต์หน้าทำเลเซอร์มันสามารถทำได้พร้อมกันไปเลย
ค่ะ อืม อ่า
ทำควบคู่กันไปสำคัญทั้งสองอย่างนะครับผมเราจะไม่หนักไปที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีข้อเสียในจุดไหนอยากจะแก้จุดนั้นก่อน
ค่ะ อืม
ลองเข้ามาทำแล้วมันเห็นผลอยากจะเพิ่มเติมไปที่สัดส่วนอื่นก็สามารถได้เลยครับ
อืมก็คือสามารถปรึกษาเรามีทีม consult ให้คำปรึกษาคำแนะนำกันอยู่แล้วก็แวะเข้ามาได้นะคะเอาล่ะก็ถือว่าวันนี้มาที่
ครับผม ครับ
Grand Opening ที่สาขาที่นี่ด้วยกับ Uranus Clinic สาขาที่เซ็นทรัลพิษณุโลกตรงนี้
ครับ ครับผม
ขึ้นไปที่คลินิกของเราเป็นไงบ้างเพราะจริงๆไปหลายที่มากๆไปหลายคลินิกถูกไหมไปหลายสาขา
ผมจะบอกครับ ทุก ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะเหมือนกันไหม
เหมือนกันนะครับผมคือความสะอาดความปลอดภัยนะครับผมคือเราเดินเข้าไปเรารับรู้ได้เลยนะครับผมเพราะว่านี่เพราะว่าทุกที่นะครับผมของยูเรนัสเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาฆ่าเชื้อทุกวันนะครับผมฆ่าเชื้อทุกวันแล้วทุกคนเข้าไปนี่ปลอดภัยแน่นอนนะครับผมห้องข้างในก็อยู่สบายสบายเลยแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
คนต้อนรับก็ดูแลดีมากๆนะครับผมแล้วก็ให้ให้ความรู้เกี่ยวกับความงามได้ดีมากๆนะครับผมประทับใจทุกอย่างเลยครับสาขานี้ห้องเยอะมาก
นะคะ เยอะมากเข้าไปอย่างเขาวงกตตุ๊ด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 
ๆครับผม
เออ
ออกมาสวยเลย
ออกมาสวยเลยออกมาหล่อเลยอะไรแบบนี้นะคะก็สามารถเดินทางขึ้นไปอยู่บริเวณชั้นสองนะคะส่วนบริเวณด้านหน้าโรบินสันของเราได้นั่นเองค่ะแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกแล้วแหละว่านำเข้ามาทุกๆนวัตกรรมของเราเนี่ยนำเข้ามาจากประเทศอเมริกาด้วย
นะครับ ครับผม อืม ครับผม
แล้วก็ได้รับการรับรองมาแล้วจากอย.
ครับผม
ไทยอย่างถูกต้องเนาะและก็ของต่างประเทศด้วยมั่นใจได้มีทีมแพทย์ด้วยนี่คุณเจอแพทย์ด้วย
ครับผม ครับผม
มีทีมแพทย์อยู่ที่คลินิกของเราด้วย
ถูกต้องครับการันตีนะครับผมสิบสองสาขาแล้วนะครับผมณตอนนี้แล้วก็จะขยายไปเรื่อยๆผม
อืม อืม ใช่แล้วอ่ะพูดขนาดนี้งั้นงั้นก็อวยพรอะไรให้
ครับ
Uranus Clinic เลยแล้วกันอ่ะ
ผมก็รอออกไปทุกๆสาขาของยูเรนัสเลยนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมอวยพรให้กับยูเรนัสนะครับคลินิกขอให้อยู่คู่คนไทยแบบนี้ไปนานๆมีทุกสาขาเลยนะครับผมแล้วก็ที่จังหวัดบึงกาฬบ้านผมนะครับผมก็ยังมียังมีที่อยู่
ค่ะ ค่ะ อ่า
ถ้าเกิดว่าอยากไปเปิดนะครับ
อืม
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ
เรียนเชิญบึงกาฬเนาะ
เผื่อผมกลับไปจะได้ใช้บริการได้เลยนะครับผมแล้วก็อยากอยากจะให้มีครบทุกจังหวัดเลย
ที่นั่นได้เลย อืม
อยากเข้าที่ไหนใครใกล้ที่ไหนก็สามารถเข้าไปดูแลตรงนั้นได้
โอ้อันนี้ต้องขอบคุณด้วยขอบคุณแทนทีมผู้บริหารของทาง Uranus Clinic นะคะกับคำอวยพรนะคะเช่นกันขอให้คุณเข้มเฮงๆปังๆเรียกว่าก็
ครับ ครับผม
ดังอยู่แล้วก็ดังออกไปนอกโลกไปนอกจักรวาลไปเลย
ครับผมขอขอให้มีอีเวนต์คู่กับยูเรนัสทุกๆ
ดีไหมคะมีเอฟซี อ่ะ
ทุกๆงานก็โอเคแล้วครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ พูดมาขนาดนี้แล้วก็รีบจดนะคะ เหล่า เอฟ ซี หรือว่าใครใด ๆนะคะเอ่อหลังจากจบอีเวนต์วันนี้แล้วเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเจอกับคุณเข้มต่อกันได้เลยนะคะ ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ร้อยเอ็ดนะคะ วันที่ เจ็ด สิงหาคมค่ะแล้วก็สิงหาคมมี
ครับ
สอง อีเวนต์เลย
ครับผม
มีสอง ที่นะคะ ก็คือวันที่ เจ็ด สิงหาที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ร้อยเอ็ด
ครับ
ส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหานะคะ Thank you Party นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของเอ่อ วี ไอ พี แขก วี ไอ พี จะได้ใกล้ชิดกับเหล่าดาราแบบนี้
ครับ ยิบยิบยิบเจ็ดหรือยี่แปด
เรา ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ยี่สิบเจ็ด สิงหาใช่
ครับ
ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบังนะคะ
อืม
ลาดกระบังเนาะ ไปไปได้ที่บริเวณด้านหน้าคลินิกนะคะนะคะสำหรับวันที่
ครับ
ยี่สิบเจ็ด ก็แค่สิงหาคุณก็นี่เลย
ครับผม
สอง ที่เลย
แล้วก็ต่อต่อไป
ดีไหมคะต่อต่อกันไปแล้วต้องบอกว่าโปรดีด้วยนะ
ครับพี่ครับ
เวลาเราจัดอีเวนต์แบบนี้ต้องบอกเลยว่าราคาเริ่มต้นแต่เดือนแค่ เก้าร้อย บาท เฉลี่ยเป็นวันวันละแค่ สามสิบ บาทเท่านั้นเนาะ ก็ใครสนใจก็แวะกันมาได้ปรึกษาขอคำแนะนำกันได้
ครับ
เอาล่ะวันนี้เต็มที่มากๆกับหนุ่มคนนี้นะคะ
อืม
คุณเข้มหัสวีร์ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ตรเบอ
ขอบคุณครับ
ร์ เดี๋ยวให้คุณเข้มอยู่บนเวทีก่อนนะคะ เพราะว่า ยี่สิบแปดเหรอคะ สรุปอัปเดตมาเป็นยี่สิบแปด
อ่า
นะคะอ่ะขออภัยทางเอ่อ เอฟ ซี แฟนคลับด้วยนะคะ แล้วก็ทุกท่านด้วย ยี่สิบแปด สิงหาค่ะ Thank you Party นะคะ โอเค ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญค่ะนะคะ คุณวิภารัตน์ชมชื่นค่ะนะคะ ทีมผู้บริหารนะคะ จากทาง Uranus Clinic ค่ะ ตำแหน่ง Senior Area Manager หรือคุณแดงค่ะ ขึ้นมามอบช่อดอกไม้แทนคำขอบคุณนะคะ ที่วันนี้คุณเข้มหัสวีร์ของเราค่ะ ดารานำชายแห่งปีนะคะ ในยุคนี้นะคะ โอ้โห ต้านทานไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ เรียกว่าก็ได้ทั้ง Popular Vote ด้วย แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ก็ยังได้รับรางวัลนะคะ กับดารานำชายแห่งปีจากมายา Entertainment Award ด้วยนะคะ สุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะคะ เอาล่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณเข้มหัสวีร์ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตลงไปบริเวณด้านล่างนะคะ ที่ photo backdrop แล้วก็